จัดอาหารเรียบร้อยแล้วคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะ อนุโมทนาให้พร ก่อนที่จะอนุโมทนาให้พร หลวงพ่อเองในฐานะประธานสงฆ์ ในพิธีในวันนี้ทางฝ่ายฆราวาสก็มีท่านนายอำเภอเป็นประธาน และก็ท่านผู้กำกับเป็นประธานของตำรวจแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการ ทุกหน่วยที่มาร่วมมารวมกันถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่งเพราะว่าเป็นวันตำรวจ แห่งชาติหรือว่าวันตำรวจสภ.นายูง ที่พวกเราจัดขึ้น เป็นวันที่สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้ก็มีวันเดียวเท่านี้แหละ ปีห้าสิบเก้า มีวันตำรวจ แห่งชาติของเราที่เราจัดทุกปีหลวงพ่อก็ คิดว่าได้มาได้หลายปีที่ผ่านมา แต่ต่อไปนี้ก็ ก็ไม่ แน่นอนเหมือนกันนะลูกหลานเพราะหลวงพ่ออายุแก่ขึ้นไปเรื่อยๆผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็มากขึ้นเรื่อยๆอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น พอวันปีนี้ก็ได้มาร่วมมา รวมกัน จัดงาน วันตำรวจแห่งชาติแล้วก็พร้อมกันเป็นการฉลองเฉลิม <laughs> ที่ท่านผู้กำกับที่ท่านได้ สร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาอย่างพวกเราได้นั่งนี่แหละ เป็นอาคาร อเนกประสงค์สำหรับ ทำกิจกรรมหรือว่า รวบรวมตำรวจ เวลามีอะไรขึ้นมาก็ได้มาปรึกษากันหรือมา เลี้ยงสังสรรค์กันกินข้าวกินน้ำกันที่นี่ แต่ข้อสำคัญอย่าไปเลี้ยงเหล้าก็แล้วกันนะศาลาหลังนี้นะ เพราะเป็นศาลาหลวงพ่อให้ทุนมาใช่ไหมล่ะ เออเพราะนั้นเวลามาเลี้ยงเหล้ากันที่เนี่ยไม่ดีละเออ เพราะนั้นขอให้พวกคณะตำรวจทั้งหลาย ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ วันนี้เป็นวันตำรวจพวกเราได้มาร่วมมารวมกันทำบุญ ตำรวจเป็นที่รู้กันอยู่แล้วตั้งแต่บรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ แต่ใน กั้ง ตั้งกรมตำรวจรุ่นแรกจนถึงปัจจุบันนี้ มีการ ดูแลพี่น้องประชาชนแต่ถ้าจะว่าไปแล้วก็ตำรวจเหมือนกับ รังต่อรังแตนทักรักษา ลวงลังของตนเองก็ธรรมดาก็ต้องมี การปะทะ มีการล้มหายตายไปก็ หลายรุ่นหลายคนทีเดียวถ้าจะ นับเป็นคนออกมาในกรมตำรวจของพวกเรา เพราะนั้นพวกเรา ที่ได้มาร่วมวิชาอาชีพเดียวกันพวกเราก็ได้ สำนึกว่ารุ่นพี่ๆของพวกเราปู่ตู่ปู่ปู่ทวดทวดของพวกเรา ก็ได้ล้มหายตายจากไปพวกเรามาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน พวกเราก็สำนึกใน วิชาอาชีพ เดียวกันด้วยคนในชาติพวกเราก็ได้ทำบุญพอทำบุญเสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศลต่อดวงวิญญาณ ท่านเหล่านั้นถ้าหากว่าท่านมีความทุกข์อยู่ตกทุกข์ได้ยากอย่างไรก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราที่ได้ทำบุญทำทานในวันนี้ ถ้าหากว่ามีท่านมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น ตามความที่ต้องท่านต้องการปรารถนาพวกเรา ได้ทำบุญ ในพระพุทธศาสนา ได้ทำบุญในพระสงฆ์ ในวันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่พวกเรา มีน้ำจิตใจ ต่อ พวก กลุ่มของพวกเราอันนี้ก็คือตำรวจแต่ส่วนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมมารวมกันทำบุญ ก็ให้อุทิศส่วนกุศลเหมือนกันนั่นน่ะอุทิศส่วนกุศลให้ตำรวจด้วย และก็พร้อมกันกับอุทิศส่วนกุศล ให้กับบรรพชนของพวกเราทุกๆคนปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย อย่างที่ทายกได้บรรยายมาแล้วนะเจ้ากรรมนายเวร ถ้าว่าท่านผู้ใดมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น และก็พร้อมกันในช่วงนี้ พวกเราก็คงจะได้ยินข่าว ใน นายหลวงในหลวงของพวกเรา พ่อหลวงของพวกเรา ที่ท่านทรงประชวร ในขณะนี้ ในการทำบุญในคราวนี้และครั้งนี้ เราก็พร้อมที่จะ ถวายเป็นพระราชกุศลขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญด้วยอายุ ด้วยโรคาพยาธิจะได้มาเบียดเบียนพระองค์ท่านขอให้พระองค์ท่านอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรพวกเราท่านทั้งหลายนานเท่านานอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่พวกเราได้ทำบุญในวันนี้ และก็พร้อมกันขอให้พวกเราทุกๆท่านจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ให้ประกอบหน้าที่การงานให้ดีที่สุด อย่างหลวงพ่อเองเป็นฝ่ายพระสงฆ์ อยู่ในพระพุทธศาสนาหลวงพ่อก็จะพยายามทำตนให้ดีที่สุด ให้อยู่ในหน้าที่ของพระสงฆ์ สิ่งไหนที่ มันผิดวินัยผิดศีลผิดธรรมหลวงพ่อจะไม่ทำในจุดนั้นสิ่งนั้น พี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าก็เป็นเช่นเดียวกันขอให้คิดดีทำดีพูดดี ถ้าว่าพวกเราคิดดีทำดีพูดดีอยู่ณสถานที่ใด มีแต่ความร่มเย็นผาสุขถ้าว่าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเราอยู่ณสถานที่ใดก็เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ณสถานที่นั้นๆเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ที่ได้มาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยอยู่ในใต้ร่ม พระบรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีก็ขอให้พวกเราประกอบคุณงามความดี อยู่ในกรอบของศีลธรรม และการอยู่ด้วยกันก็ให้รักเคารพกันเมตตากัน ผู้น้อยก็ให้อยู่ในฐานะผู้น้อย ผู้ใหญ่ก็อยู่ในสถานะของผู้ใหญ่ เเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เราจึงจะรู้ได้ว่าเราควรจะวางตนอย่างไร แต่เมื่อเราเป็นผู้น้อยบางคนก็ลืมตัวพยองพองตน เอออย่างนี้ก็ไม่ถูกเพราะเราอยู่ในสถานะเราต้องมองดูมองดูตนเอง ในเรื่องเราเป็นผู้ใหญ่เเราก็มองดูเหมือนกัน ในสมัยก่อนเมื่อเราเป็นผู้น้อย เเราต้องการอย่างไรเราต้องการอยากจะให้ผู้ใหญ่ปฏิบัติตนอย่างไร เราก็มองเห็นได้สมัยเมื่อเราเป็นผู้น้อยพอเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเราก็วางตัว เออวางตัวอย่างนั้นนะอย่างให้มันถูกต้อง ตามที่สมัยเมื่อเราเป็นผู้น้อยนั่นแหละ นี่แหละถ้าหากว่าเรามองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวามองสูงมองต่ำมองรอบด้าน การอยู่ด้วยกันมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ถึงท่านจะผู้ใดก็ตามอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ไหนก็ตามอย่าลืมตัวนะอย่าไปคิดว่าข้าเนี่ยเป็นใครนะ ถ้าลืมตัวเมื่อไหร่ก็ความจิบหายเรื่องความหายนะจะเข้ามาหาพวกเราทันที พวกเรา เป็นคนของแผ่นดิน เป็นข้าราชการก็เรา กินเงินเดือนของพี่น้องประชาชนกินเงินภาษี ภาษีพี่น้องประชาชนที่เสียภาษีพวกเราที่ได้เป็นผู้มีเกียรติ แต่ชาวบ้านเขาไม่ได้กินไม่ได้เงินไม่ได้ใช้เงินภาษี แต่พวกเราเนี่ยได้เงินใช้เงินภาษีพี่น้องประชาชน เราต้องสำนึกไว้อยู่เสมอว่าเราได้เงินเดือนมานี่ไม่ใช่เงินเงินเดือนของปู่ย่าตาทวดนะเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนเราจะทำยังไง ให้ถูกต้องเป็นธรรมกับแผ่นดินไทยกับพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเราสิ่งเหล่านี้นะ เอ่อ เราก็ให้ สำรวมให้ระวัง ในการเป็นอยู่ของพวกเรา วางตัวให้ถูกถ้าวางตัวถูกแล้วนะความร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้น เนี่ยหลวงพ่อได้ยินนิทานชาดก เรื่องมโหสถนะคือพระพุทธเจ้าใช้ชาติ เสวยพระชาติในชาติที่สิบนั่นแหละสิบชาติชาดกนะ สมัยหนึ่งพระเจ้า วิเทหะหรืออะไร เวทหะและอะไรนั่นแหละ เสด็จไปชมสวนอุทยาน พอไปชมสวนอุทยานเห็นกิ้งก่าตัวหนึ่งเกาะอยู่กิ่งไม้ กิ้งก่าคือยังก็คือกระปอมกระปอมมันเราเนี่ย กระปอมกาหรือกระปอมหัวแดง เห็นกิ้งก่าตัวหนึ่งอยู่ในกิ่งไม้ พอเห็นพระราชาไปกิ้งก่าตัวนั้นมันผงกหัวนะผงกผงกผงก เออพระราชาก็เลยถามมโหสถเอ๊ะ กิ้งก่าตัวนี้มันทำไมผงกหัวทำไมมันทำไมผงกหัวนั่นน่ะ มโหสถก็บอกว่ามันแสดงความเคารพพระเจ้าข้าเหมือนกัน <laughs> มันก็แสดงความเคารพจริงๆมันผงกหัวใช่ไหมล่ะมันอยู่ในกิ่งไม้ พระราชาโอ ควรจะให้รางวัลมัน เออเพราะมันมันรู้จักเคารพคารวะ เอา นายอุทยานมานี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอต้องเลี้ยงกิ้งก่าตัวนี้นะ เลี้ยงกระปอมตัวนี้นะเอาให้อาหารมัน เออวันละสี่กหาปณะ ท่านก็ให้อาหารเนี่ยก็คงอาหารกิ้งก่ามันก็คงจะไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหม ท่านให้วันละ วันวันละสองกหาปณะหรืออะไรนี่แหละ ให้นายอุทยานเป็นเป็นคนเลี้ยงกับกระปอมเลี้ยงกิ้งก่าตัวนั้นน่ะ ในวันนั้นก็นายกิ้งก่าก็ซื้ออาหารมาทุกวันทุกวันทีนี้ มาให้กิ้งก่าตัวนั้นน่ะ แต่วันนั้นเป็นวันพระทีนี้ เป็นวันพระในอุทยานนี่ก็ลืม ลืมลืมอาหารนะ เขาไม่ฆ่าสัตว์เด้ทีนี้เขาไม่ฆ่าสัตว์ในอุทยานนี่ก็ลืมแต่ก่อนก็เลยซื้อเอาไว้อยู่อยู่นะ เออเอามาไม่ให้มันเน่านะทำพิธีไม่ให้มันเน่าแต่ทีนี้ วันนั้นลืมเลย ลืมเอ๊ะตาย ก็นายอุทยานก็เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงจริงๆนะว่างั้นอะ คือไม่ไม่คดไม่โกงขนาดกิ้งก่านายพระเจ้าแผ่นดินเอาให้ก็ยังต้องซื่อสัตย์ ขนาด สองกปหาปณะนี่ก็ไม่เอาไม่กิน ทำไมถ้านายอุทยานเอาไปกินนี่ก็จบใช่ไหมล่ะ แต่นี่นายอุทยานก็ซื่อสัตย์ พอนายสั่งยังไงก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้น แต่นี่ก็เลย เอาไอ้ไอ้ไอ้ กหาปณะน่ะเงิน สองกหาปณะน่ะเอ๊ะไม่ได้หรอก ถ้าหากว่า เออมันเราไม่ซื้ออาหารไม่ได้วันนี้ก็เลยเอาเงินสองกหาปณะน่ะมัด ใส่เชือกแล้วก็แขนคอไปแขนคอไอ้ไอ้ไอ้ กิ้งก่าเหมือนกันเถอะเอาไปแขวนไว้ที่คอมันพอมอบให้มันแล้วเด้กูไม่ได้เอาเงินมึงนะ กูเอาเงินให้มึงฮะก็เลยไปแขวนใส่คอกิ้งก่าเลย พอแขนเสร็จแล้วจากนั้นวันนั้นพระเจ้าแผ่นดินเสด็จใช่ พอเสด็จมากิ้งก่าเฉย มันไม่เคารพวันนี้ บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินก็มีเงินเหมือนข้าข้าก็มีเงินของเหมือนกับพระเจ้าแผ่นดินข้าไม่ต้องเคารพพระเจ้าแผ่นดินวันนี้ว่ากันนะกิ้งก่าตอนทนงตนขึ้นมา เออเห็นพอเห็นพระเจ้าทุกวันเวลาพระเจ้าแผ่นดินไปมันจะผงกผงกหัวนะแสดงความเคารพใช่ไหม แต่วันนั้นกิ้งก่าตอนนั้นเฉย เออมันไม่เคารพเลยเพราะว่ามันก็มีเงินเหมือนกันมันรวยเหมือนกันมันว่านะกิ้งก่า เออผลในสุดก็เลยพระเจ้าแผ่นดินไปเห็นอ้าว ทำไมโมโหสถทำไมกิ้งก่าวันนี้มันจึงไม่เคารพเราวะ ทุกวันมามันต้องผงกหัวทุกครั้งแต่วันนี้มันทำไมไม่ผงกหัวล่ะ เออ พระโหสถก็เลือกไปเลือกมาก็ไปมองไปเห็นกหาปณะอยู่ในคอของมันใช่ไหม เอ๊ะมันคงจะได้อะไรสักอย่างมั้งเออเรียก เออเรียกนายอุทยานรักษาอุทยานมาสิ ก็เลยเรียกมาอ้าวนายอุทยานทำไมกิ้งก่าตัวนี้มันไม่เคารพแต่แกไปทำอะไรกับมัน โอ้ข้าพระองค์ เออลืมซื้ออาหารให้มัน เออเมื่อวานนี่ ข้าพระองค์ก็เลย เออเงิน ของมันนั่นน่ะข้าพระองค์ก็ไม่ได้เอาไปใช้ก็เลย มัดใช้เชือกเลยไปแขวนคอให้มันมอบให้มันเลย เออมันวันนี้มันก็เลย เออแค่มอบให้มันแต่เมื่อวานเนี่ยมัน โมโหสถอืมกิ้งก่าตัวนี้มัน พอมันได้เงินมันก็ถือว่ามันรวยแหละเออพระเจ้าแผ่นดินมีเงินอย่างไรมันก็คงจะมีเงินอย่างนั้น มันก็เลยไม่แสดงความเคารพพระเจ้าข้า พระเจ้าเป็นเอ้ยไม่ได้ต้องลงโทษมัน เออทำไมมันแข็งข้อว่าเราให้มันแล้วมันจะมาหาแข็งข้อใส่เราอีกไปโทษประหารตัดคอมัน <laughs> พระเจ้าแผ่นดินมิจะจะตัดคอลูกเดียวเลย เออนำมโหสถโอ้ ขอไปเถอะพระเจ้าข้าเพราะมันเป็นสัตว์ที่ไร้ฉาน เออมันไม่รู้จักกาลเทศะการสูงต่ำเพราะนั้นให้อภัยมันเออเอา แต่นั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะหยุดให้อาหารมัน เพราะมันแข็งข้อมันไม่แสดงความเคารพเนี่ย เออ แต่นั้นต่อมาเลยกิ้งก่าตอนนั้นก็เลย มุดไม่ได้อาหารอีกว่างานเถอะเพราะพระเจ้าแผ่นดินไม่ไม่พระราชทานอาหารให้อาหารประจำวันให้ นี่แหละลูกหลานในคณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่เหล่า เราอยู่ในสถานะไหนเราอย่าลืมตัว ถ้าลืมตัวได้เสียหายขนาดกิ้งก่ามันลืมตัวว่ามันได้เหรียญเท่านั้นเองพระเจ้าแผ่นดินยังงด ไม่ให้พระราชทานรางวัลให้กับมัน เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านอยู่ในสถานะที่ไหนอยู่อยู่ในสถานะไหน อย่าลืมตัว ให้หน้าทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุดคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยเมื่อเราคิดดีทำดีพูดดีละความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นในตัวของพวกเราทุกๆท่านอยู่ณสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันทั้งนั้นแหละ และก็อย่าลืมอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ว่าเงินเดือนถึงจะมากหรือน้อยก็เป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนให้พวกเราทำการทำงานถ้าว่าพวกเราท่านหลายคิดดูที่ว่า สมมติว่านะ เออเข้าเราทำงานอย่างนี้นะเราทะเลถลายอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นเงินเงินของเราเราจ้างนะเราจะกล้าจ้างเราไหม ให้ถามอย่างนี้นะ ให้ถามว่าถ้าเป็นเงินของเราเราจะกล้าจ้างเราไหมนี่เราทำงานอย่างนี้นะ เออให้ถามตัวเองนะ ถ้าเป็นเงินของเราเราจะกล้าจ้างไหมถ้าเราทำงานทะเลถลายอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าขนาดตัวเองยังไม่กล้าจ้างตัวเอง แล้วจะทำยังไงล่ะเออเรากินเงินภาษีของเขาแสดงว่าเราเอาเปรียบเขามากเกินไปเสียแล้ว เพราะนั้นเราให้ทำการทำงานทำหน้าที่อะไรก็ทำให้ดีที่สุด อย่างหลวงพ่อก็เหมือนกันศรัทธาญาติโยมใส่บาตรตักบาตรให้แล้วนะ ไปกินทานฉันอาหารเขาแล้วเนี่ยไปพูดไปคุยแต่เรื่องบ้านเรื่องเมืองเมือง เรื่องสัพเพเหระเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย อันนั้นก็ ขาดทุนเหมือนกันนะแปลว่าบกพร่องต่อหน้าที่ แต่เมื่อฉันอาหารของชาวบ้านไปแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านบอกว่า ให้ไปเดินจงกรมนั่งภาวนา ให้เห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตนตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะเพื่อเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพียงลัดนิ้วมือเดียว ก็คุ้มค่าคุ้มค่าอาหารที่ญาติโยมเขาถวายในวันนั้น อะไรสิ่งเหล่านี้ก็นี่แหละฝ่ายพระก็ไม่ใช่เหมือนกันนะต้องใช้หนี้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าทานอาหารของเขาไปแล้วนะ ไปพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องสัพเพเฮระเออเผลอๆยังทะเลาะวิวาทกันอีกเออเหมือนกับถ้าเป็นหมาถ้าเป็นแม่ชีแม่ขาวก็เป็นหมาขาวแต่กัดกันนะถ้าเป็นพระก็หมาเหลืองกัดกันนะเออมันไม่ดีทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นพวกเราทุกอยู่ในหน้าที่สถานะไหน ก็เหมือนกันให้สำนึกให้สำรวมรักสำรวม มองตนเองไว้อยู่เสมอนะอย่าลืมตัวนะถ้าพวกเราไม่ลืมตัวนะอยู่ณสถานที่ใดดีทั้งหมดนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ เอาต่อนนี้ไปหลวงพ่อเองที่กล่าวที่พูดเนี่ยไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามผู้ใดใครผู้หนึ่งนะเอาธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อได้ศึกษามานะหลวงพ่อก็มาพูดมากล่าวมากล่าวตักเตือนย้ำเตือนให้พวกเราท่านทั้งหลายถ้าหลวงพ่อมั่นใจว่าพวกเราปฏิบัติถูก เป็นศีลเป็นธรรมแล้วพวกเราอยู่ด้วยกันมากน้อยมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะเอาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร แล้วก็พร้อมกันอุทิศส่วนกุศลด้วยนะวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสาภิติโย ชันโตสาภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ธรรม วาทานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเวนรัตนตยเตสสัง พยาเวลาโสกาสาโตจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุเจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตา สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต